cut หนึ่งเดินอย่างเดียวเดินเดินจากข้างนอกเข้าข้างในมา11 take
Hello.
แสง หยุดเร็วหยุดน้อยเกินไป
This is day 2 filming short film
คนข้างนอกเดินมาจะเข้ารอบ
of Laygove Production.
แล้วมีช่วงหยุดคุณป้า
This is scene 4,
ใจดีกลัวร้อนเดินมาถือม่านให้
cut 2, take 1, but we not start yet. Yay.
Scene 4 cut 2 take 1
Action.
อ้าวปัน มาร้านนี้เหมือนกันก็ไม่บอก
ต้องลืมบท
Cut
อ้าวเสื้อปันปะ
เดินเดิน ครับ
Action นี่เสียงตืดใครเล่นไดโนเสาร์อะ อ๋อ อะไรอ่ะ
เดเมียนมา เขาไม่
คิดจะมาก็มา คิดจะหายก็หายไปดื้อๆอ่ะ ผมถามจริงเหอะ ในสายตาคุณอ่ะ คุณ
Cut. Cut ไม่เข้า มีไหมล่ะ สนุกไหมครับวันนี้
อร่อยอร่อย
อืม
คุณเดเมียนตอบแล้วว่า
ตอบว่า
ตอบว่าใช่
ใช่อะไรวะ
ก็เนี่ยสิ่งที่มัน
Cut
กล้อง speed 47 cut 7 take 1
Action.
เฮียต้องวิ่งเหรอ
กูว่ามัน
ไกลหันหน้าไปเลยนะ หันหน้าไปหา เออ
กูว่ามันต้องไอ้นี่หน่อย
อีทีต้องมาทีหลัง
ยังไม่ถ่ายเลย
10 วิ10 วิ10 9
อย่าตื่นนะมึงอ่ะ
8 7อะไรนะ 8 7 5 4
เสียงมาจากไหน
เงินกองอาจจะยังไม่พอนะ
ที่รวยมั้ง
ซูชิไงชิ้นละ10 บาท
อีทีมองรถ เออ โห อ่ะข้ามเลย
ไม่เก็บเสียงพูดเถอะ
โอเค อ๋อ เฮ้ยวันนี้กินอะไร
โย โย่
เฮ้ย เอ็นดูครับ
CRAC
นายคนนี้
กูสงสารอีทีว่ะ
ซีนหนึ่ง cut สาม take สอง
Action
รักออนไลน์เหรอ ดูเข้ากับมึงดีนะ
หรอ คนในโลกออนไลน์เนี่ยนะ
คนในโลกออนไลน์มันทำไมเหรอ
Cut
ขออีกรอบ
ขออีกรอบ
อ่ะ scene 19 cut หนึ่ง take หนึ่ง action
เอ้ย
เฮ้ยทำเป็นไล่กระดาษใส่กันก่อน
เฮ้ยไม่โฟกัสโฟกัสไอ้บิว
แล้วมึงถ่ายตอนกูอยู่ตรงนั้นทำไม
ไอล่ารู้ไหม เมื่อไหร่ที่บอดี้การ์ดจับปืนนั้น มันหมายความว่าต้องมีคนรอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มือปืนจับปืนนั้น มันหมายความว่าต้องมีคนตาย ทุกครั้งที่มีคนทำร้ายไอล่า พี่อยากเป็นมือปืนมากกว่าบอดี้การ์ด พี่อยากฆ่ามึงให้ตาย
พี่ตะวันอย่าเข้าด้านมืดเพราะไอล่าเลยนะคะ
มึงทำร้ายไอล่า พี่ยอมไม่ได้
การที่คนอื่นเลว ลืมบท
ค่ะ